ร้านป้าบุญคาเฟ่นะคะ ใหญ่มาก ร้านเขาพื้นที่ กว้างใหญ่ไพศาลในการ จะแวะมามาก ๆ เลย บรรยากาศร้านเขาเหมือนเป็นสวนด้วยนะคะ เขาจัดให้มี บ่อปลา มีอะไร โอ้โฮ สวยงามมาก ๆ
โอ้
เก็บภาพนะคะ
ตรงนั้นมีที่นั่งพี่แดงว่าไปนั่งตรงนั้น
ปลาคราฟ อันนี้รอคิวกินข้าวแต่ว่ามาดูปลาก่อน
โอ้โห
บรรยากาศทางไป จุดทานข้าวนะคะ เขาจัดดีมาก ๆ พื้นที่เขาเยอะมากเลยค่ะ มีสวนสนุกให้เด็กเล่นด้วย โอ้โฮ